คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับคงจำได้นะครับว่าหลายเทปก่อนเนี่ยเราสัมภาษณ์อาจารย์สุเมธสุวิทยเสถียรนะครับแล้วก็ท่านเอ่ยถึงการทำงานชิ้นหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ยาวนานแล้วก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ด้วย เนื้อหาสาระแล้วก็เป็นงานที่ท่านภาคภูมิใจมากเล่มหนึ่งนั่นก็คือเหยื่ออธรรมของวิกตอร์ฮูโกหรือวิกเตอร์ฮูโกที่เราคุ้นชื่อกันโดยที่เหยื่ออธรรมเล่มนี้เนี่ยท่านบอกว่าเป็นเหยื่ออธรรมฉบับสมบูรณ์เนื่องจากถ้าย้อนกลับไปฟังนะครับผมจะขออนุญาตย้อนให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงว่าท่านบอกว่า สิ่งที่เคยแปลไว้เนี่ยแปลได้ครึ่งหนึ่งนะฮะสอง part นะฮะสองภาคแต่ว่าคราวนี้เนี่ยท่านคิดว่าจะต้องแปลให้ครบแต่ว่าคุณป้าชนิดท่านบอกว่าไม่ไหวแล้วสายตาไม่ดีแล้วท่านก็พยายามหาคนมาแปลแต่ก็แปลไม่ได้สักทีนะฮะท่านคงจำได้นะครับว่าถ้าอาจารย์สุเมธท่านเล่าให้เราฟังอย่างนี้จนกระทั่งวันหนึ่งครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติท่านได้พบกับผู้ที่ท่านเรียกว่าเพื่อนเก่านะครับซึ่งก็เรียกว่าทำงานทั้งด้านของภาษาด้วยแล้วก็งานพัฒนาด้วยวันนั้นท่านได้พบกันที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติแล้วก็ปรารภเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งนักแปลท่านนั้นก็รับปากว่าแปลได้แต่สิ่งหนึ่งที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือนักแปลท่านนั้นยอมออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาแปลงานชิ้นนี้ที่ถือว่าเป็นงานวรรณกรรมสำคัญระดับโลกนะฮะแล้วก็ทำให้เราได้มีเหยื่ออธรรมฉบับสมบูรณ์ที่มาประดับในวงการหนังสือของเราครับนักแปลท่านนั้นถ้าเอ่ยชื่อมาทุกท่านก็คงคุ้นชื่อกันดีนะฮะในฐานะที่เราเป็นนักอ่านงานวรรณกรรมแล้วก็คุ้นเคยกับผลงานที่แปลระดับโลกมาแล้วนั่นก็คืออาจารย์วิภาดา กิตติโกวิทซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราอยู่ในสายกับเราครับท่านอาจารย์วิภาดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับที่ผมเกริ่นไปเมื่อครู่นี้คงไม่เป็นการเกินไปนะครับสำหรับที่มาที่ไปของเหยื่อธรรมฉบับสมบูรณ์ต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยว่าอาจารย์ใช้เวลาแปลเล่มนี้เนี่ยคือแปลใหม่ทั้งหมดเลย3ปีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ3 ปีโดยประมาณ
ครับ แล้วอาจารย์เรียกว่าอาจารย์ตัดสินใจออกจากงานประจำที่ทำอยู่นี่เพื่อมาแปลเล่มนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านั้นได้เคยแปลทิ้งไว้คือแปลแบบพอมีงานประจำก็แปลหยุดหยุดพองานเยอะก็หยุด
ครับ อ๋อ
แล้ว บางทีคอมก็เจ๊งข้อมูลหายทำใหม่
ครับครับ
มันเริ่มใหม่อยู่หลายรอบแล้วมันก็ไม่ไปถึงไหนสักทีทีนี้เรื่องมันยาวอ่ะงานมันยาวงานมันเยอะก็ตัดสินใจว่า
โอ้โฮ ครับ ใช่
ถ้าไม่ออกจากงานทำเต็มที่ทำจริงจังเนี่ยมันก็คงไม่เสร็จไม่มีวันจะเสร็จอะทั้งชีวิตนี้
ใช่
ก็เลยต้องออกมา
ครับ
ก็ ออกมาเพื่อจะทำงานนี้ให้จบไม่งั้นมันก็คาราคาซัง
<chuckles> ครับ
เนี่ย
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ก็เหมือนกับที่ได้เกริ่นไว้ที่ว่าได้พบคุณสุเมธอ่ะ
ครับ
ก็ได้คุยกันว่าเราเนี่ยจะทำเรื่องนี้ครบเพราะว่ามันเป็นวรรณกรรมอมตะของโลกซึ่งคน ผู้อ่านทั่วโลกมันแปลเป็นร้อยกว่าภาษา ผู้อ่านเนี่ยเขารู้จักกันเยอะมีหนังมีละครก็เยอะ
ครับ ครับ
คนไทยไม่ได้อ่านฉบับสมบูรณ์นี่มันก็น่าเสียดายก็เลยตั้งใจว่าถ้างั้นก็ออกมาทำเพื่อให้ครบ เป็นอย่างนี้
อืม ครับเมื่อกี้คุณผู้ฟังครับก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยผมได้คุยกับท่านอาจารย์วิภาดาท่านบอกว่าแค่เฉพาะสำนวนจีนอย่างเดียวเนี่ยมีตั้งประมาณ20สำนวนขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะคือพอไปค้นเนี่ยคือระยะหลังที่อินเทอร์เน็ตเรา คือที่ Google เนี่ยช่วยได้เยอะพอค้นเข้าไปใน Google ในภาษาจีนเนี่ยค้นเล่มนี้มี
ครับ
หลายสำนวนมากนับไปนับมาโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้
อืม
อย่างน้อยก็น่าจะ20อ่ะเพราะว่าจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มาก
ครับ
มณฑลก็เยอะคนก็เยอะคนเก่งก็เยอะ
ครับ
แล้วคนที่รู้ภาษาแล้วก็อยากแปลนี่ก็เยอะคือคนที่รู้ภาษาแล้วชอบวรรณกรรมนี่มักจะอยากแปลชุดนี้ออกมา
อืม ครับ
มันคล้ายกับมันเป็นความ อยากของคนที่รักวรรณกรรม
อา ครับ
เพราะมันท้าทายด้วย
อื้อฮือ
มันก็ให้อะไรต่ออะไรเยอะแก่ผู้แปลเองด้วย
ครับ
ก็เลยมีคนแปลออกมาเยอะแล้วก็หลายสำนวนมาก
ครับ
คนอ่านสามารถเทียบกันได้
อืม
ผู้อ่านเทียบกันได้แต่ว่าตอนนั้นที่เลือกมาเป็น
ครับ
ฉบับที่ช่วยในการ เทียบเคียงกับที่แปลเนี่ยก็เป็นฉบับของมหาวิทยาลัยปักกิ่งซึ่งทางการเนี่ยเขาให้แปลอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม
เป็นฉบับที่ถือว่า เขามีการตรวจสอบมีการแล้วว่าครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเลือกชุดนี้มา
ครับคือเป็น Official ที่มหาวิทยาลัยให้แปลเลยใช่ไหมครับ
ใช่คือเป็นกระทรวงวัฒนธรรมของจีนเขาให้แปลออกมาแล้วก็ของทางมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยทางเป็นคณะ
อ๋อ ครับผม
ของที่เรียนภาษาฝรั่งเศส
อ๋อ
วรรณกรรมเนี่ยเขาทำกันออกมา
ครับ ครับ
ตอนที่แปลนี่ใช้
อา
คือต้นฉบับเป็นภาษาฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็มีฉบับภาษาอังกฤษ ฉบับภาษาจีน
ครับ
เทียบเพื่อที่จะให้มันคืออย่างหนึ่งต้องเข้าใจว่า
อื้อฮือ ครับ
อูโกแปลไว้เขียนไว้เมื่อ120กว่าปีมาแล้วอะค่ะ
ครับผมครับผม
แล้วภาษาสมัยนั้นเนี่ย
ใช่
มันเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
หนึ่งแล้วก็ภาษาของกวีอูโกเป็นกวีภาษาเขาเองนี่ ยากมหันต์มีย่อหน้าหนึ่งบางครั้งเนี่ย
ครับ
คือประโยคหนึ่ง17บรรทัด
ครับ
ยาวมากมันมีซ้อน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 จะตีความยังไงให้มันถูก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการเทียบเคียงนี่มันจะช่วยได้เยอะว่าใครแปลแค่ไหนยังไง
ครับ
แล้วก็พบว่า แต่ละสำนวนไม่เหมือนกันเลย
อ้าวอ๋ออืมอืมเออ
มันจะเห็นได้ว่าคนแปลเนี่ย
ครับ
สามารถจะตีความกันได้หลากหลายทั้งขึ้นกับความเข้าใจของ
ครับ
ทั้งวัฒนธรรมทั้งประวัติศาสตร์ทั้งภาษา
ครับ
ของแต่ละคนด้วยมันจึงเขาก็เลยมีเยอะแล้วแต่คนแปลแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนจะอ่านเลือกเอาได้
อืม ครับผม ครับ ตรงนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เลยครับคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องอ่านตำราของฝรั่งแล้วก็ปรากฏว่าอ่ะเอ่ยชื่อก็ได้อย่างคาร์ลมาร์กซ์ก็ดีหรือว่า
โอ้ย
<chuckles> คือพวกเนี้ยนะฮะคือบางทีเนี่ยผมยังแอบนึกอยู่ในใจเลย full stop อยู่ตรงไหนครับท่านจุดไม่เป็นเหรอฮะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็คอมมาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็คอมมาพวกนี้เขาก็คงจะมีวิธีคิดของเขาอะนะฮะซับซ้อนซ้อนซ้อนกันไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้อัศจรรย์มากเลยครับอาจารย์ครับ
คนคิดนี่พวกนี้ความคิดเขา คิดกันเยอะ
ครับ
ใช่ไหมเขาเองเขาก็อาจจะหาภาษาที่มันจะกระชับอยู่เบื้องต้นไม่ได้
ครับ ใช่
ที่จะสื่อไอ้สิ่งที่เขาคิดทั้งหมดออกมา
ครับผม
เขาก็เลยเขียนออกมาในลักษณะนั้นทั้งคาร์ล มาร์กซ์ก็ดีทั้งฮูโกก็ดีหลายคนอ่ะซึ่งนักปรัชญายิ่งนักปรัชญาชาวเยอรมันเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
โหภาษายากมากแล้วก็ เคยแปลอย่างแปลวรรณกรรมเยอรมันเนี่ย
ครับ
ทั้งบทมีอยู่หนึ่งพารากราฟโหหายใจไม่ออกเลย
โอ้โฮ
มันต่อ
เออ
กัน
ครับผม
เหมือนงานของบางคนเนี่ย
ครับ
ยาก
ครับ
มันก็ต้องตีความกันเยอะ
ใช่ <chuckles> บางทีก็อย่างที่ผมบอกอาจารย์นะคือตอนนั้นยังแอบคิดเลยจุดบ้างก็ได้นะครับขึ้นย่อหน้าใหม่บ้างก็ได้นะครับ <chuckles> เออ
ใช่
ครับ
นึกถึงมั่งอะ
ใช่ครับเออ
ทั้ง full stop ทั้ง คอมมาทั้ง semi comma ทั้งโอ้โหเยอะแยะเลย
โอ้โฮ ไอ้ semicolon นี่ก็ตัวยากเหมือนกันนะอาจารย์เพราะบางทีถ้ามันโผล่มาเนี่ยเราก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเขาจะไปขยายความหรือต้องการจะอะไรตรงไหนเนี่ย <chuckles>
ประธานอยู่ที่ไหน
ครับผม ใช่ครับ
กรรมอยู่ที่ไหนกริยาอยู่ที่ไหนใครเป็นประธานนะไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ครับเออ
เหมือนอย่างเขาใช้สรรพนามเนี่ยเขาใช้อย่างเช่นเขาเนี่ย
ครับ
ที่ แล้วอีกอันนี้ก็คือเพราะหลายๆวรรคเข้าเนี่ยไอ้ตกลงคนไหนเป็นคนไหนกัน
อาใช่ครับ
แทนด้วยสรรพนามหมดแล้วเราจะเอาคนไหนเป็นคนไหนเพราะว่า บางครั้งมันก็ตีความยากว่าคุณคิดถึงอะไรพูดถึงใคร
ครับ
มันต้องอ่านบางทีซ้ำๆมากว่า
<chuckles>
คนนี้คือในกอคนนี้คือในขอ
อ๋อใช่ๆเนี่ยจากประสบการณ์ของอาจารย์ในการแปลวรรณกรรมระดับโลกอย่างเหยื่ออธรรมรวมถึงโอ้งานของตอลสตอยนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับอาจารย์ครับอาจารย์มีประสบการณ์เหล่านี้มากมายเนี่ยผมอยากขออาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าปัญหาอุปสรรคในการแปลอาจารย์พบอะไรมาบ้างครับนอกจากไอ้ย่อหน้ายาวๆแบบที่ว่ามาเนี่ยครับ
อุปสรรคถ้าหากเป็นวรรณกรรมคลาสสิกเนี่ย
ครับ
ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งคือเราต้องรู้ประวัติศาสตร์ในช่วงนั้น ต้องรู้ข้อมูลรู้เหตุการณ์เพราะว่ามันขึ้นกับ การจะตีความมันขึ้นกับไอ้เนี่ยไอ้การรู้เบื้องหลังหรือ background หรือที่มาของเหตุการณ์เราจะตีความยังไง
ใช่ ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งคือเรารู้ background ของผู้เขียนแค่ไหนถ้าเรารู้ประวัติศาสตร์รู้ประวัติชีวิตของเขาว่าเขาเขียนเรื่องนี้ในช่วงนี้เขาอยู่ในสภาวะแบบไหนไหนไหนเนี่ย
ครับ
นะเราจะสามารถจะตีความได้ง่ายขึ้นว่า ไอ้ประโยคแบบนี้ที่เขาเขียนแบบนี้เนี่ย แล้วน่าจะหมายถึงอะไรไม่จะสื่ออะไร
ครับ
เพราะคนเขียนเองตอนที่เขาเขียนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ เขาไม่ได้คำนึงหรือคิดถึงว่าคนอ่านจะรู้สึกยังไงก็จะเขียนตามที่เขาอยากเขียนเขียนสะท้อนในสิ่งที่เขาคิด
ใช่ครับ ครับ
แต่พอเวลามันผ่านไปเรื่องพวกนี้เนี่ย คนมาอ่านอย่าว่าแต่แปลเลยค่ะแม้แต่คนอ่านต้นฉบับภาษาเองคนในชาติเดียวกันเองวัฒนธรรมเดียวกันเอง
ครับ
บางครั้งมันก็ยังเขาก็ยังเข้าใจยาก
อืม
ก็ยังตีความยาก
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหม มันก็เลยพวกนี้เป็นเรื่องที่ยากทั้งหนึ่งภาษา
ครับ
สองวัฒนธรรม
ครับ
สามประวัติศาสตร์
ครับ
สี่คือเรื่องของ ศาสนา
อ้อ
วรรณกรรม คลาสสิกตะวันตกเนี่ย มีศาสนาคริสต์ อย่างศีลธรรมเนี่ยจริงๆเขาเป็นเรื่องของศาสนาคริสต์คือเรื่องของพระเยซูพระคริสต์เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็เรื่องการที่เขาจะอ้างถึง เทพตำนานกรีกโรมัน
อ๋อ
เทพเจ้า
ครับ
อพอลโลหรือใครต่อใครเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาเปรียบเทียบโดยที่ว่า อย่างแสงสว่างพูดถึงอพอลโลหรือว่าคำพยากรณ์พูดถึงไทยอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
คือพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้เหมือนกันคือถ้าเราไม่รู้เราก็เอ๊ะเราก็พูดถึงอะไร
อืม อ้อใช่
เราก็ไม่เข้าใจ
ใช่ครับเพราะบางทีมันมา
คือพื้นฐานวัฒนธรรมตะวันตกคือศาสนากับเทพตำนานกรีกโบราณ
ครับ ครับผม
ศาสนาคริสต์
ใช่ๆแล้วบางทีมาในรูปของสัญลักษณ์ก็มีอะนะครับก็ต้องตีความให้ถูกด้วยนะครับอาจารย์
ใช่
หรืออย่างอาจารย์แปลงานรุสโซเนี่ยโอ้สัญญาประชาคมนี่เป็นงาน คลาสสิกที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่เรียนทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับแล้วก็โอ้มันเป็นงานที่ยากมากนะครับอาจารย์คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่สิ่งที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับคือก่อนหน้าที่เราจะเข้าสู่รายการเนี่ยผมก็คุยหลายเรื่องกับอาจารย์วิภาดานะฮะรวมถึงเรื่องของการทำเชิงอรรถอธิบายความ ถ้าคุณผู้ฟังฟังอาจารย์สุเมธก็ดีฟังอีกหลายๆคนที่เราเคยสัมภาษณ์มาก็ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ผู้อ่านได้เข้าใจกรอบความคิดเข้าใจเหตุการณ์ชื่อบุคคลชื่อสถานที่หรือแม้แต่ภาพรวมกว้างๆที่เกิดขึ้นในวรรณกรรมก็ดีในงานตำรับตำราคลาสสิกก็ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการทำเชิงอรรถท่านอาจารย์มีความเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงครับ
คือเชิงอรรถนี่โดยส่วนตัวนี่เห็นว่ามันสำคัญ
ครับ
แล้วก็ คือตัวเองนี่ชอบอ่านหนังสือมากเป็นคนอ่านเป็นนักอ่านตั้งแต่เด็ก
ครับอาจารย์ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็อ่านหนังสือแปลก็เยอะ
ครับ
เคยอ่านมา แล้วหนังสือแปลที่เคยอ่านนี่มันสมัยที่เราเด็กๆเนี่ยเรายังไม่เคยรู้เรื่อง เราอ่านหนังสือแปลแล้วไม่มีเชิงอรรถเนี่ยเราก็อ่านไปนี่มันอะไรวะคนนี้มันใครวะ
อา ครับครับ
คือจะเจอคำเองจะถามคำถามอย่างนี้เยอะแยะมากมาย
ครับ
ใช่ไหมพอเราไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครแล้วมันอะไรยังไงเนี่ยมันก็อ่านไม่จบ
จริงครับอาจารย์
ก็ไม่รู้เรื่อง
จริงครับ
ก็เลยรู้สึกอันนี้มันก็เป็นความฝังใจว่า พอมาแปลหนังสือเอง ก็รู้สึกว่าเราจะคิดถึงหัวอกคนอ่านยังไง
ครับ
จะให้เขาเข้าใจตามที่เราเข้าใจ
อืม
คือคนแปลเนี่ยมันเป็น ตัวเองคิดว่าเป็นสะพาน มันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้เขียนกับผู้อ่าน
ครับ
เราก็ต้องทำให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจว่าผู้เขียนเขาต้องการบอกอะไร
อืม
แต่ว่าผู้เขียนไม่สามารถมาบอกกับผู้อ่านโดยตรง
ครับ
แล้วก็ทั้งยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ย ไม่สามารถทำให้ผู้อ่านเข้าใจสิ่งที่ผู้เขียนคิด เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงกลางก็ต้องหาทางทำให้ผู้อ่านเข้าใจตรงนั้น
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเชิงอรรถตรงนี้ไว้เนี่ยคนอ่านจะไม่เข้าใจ
อืม
อย่างในศีลธรรมเนี่ย
ครับ
การที่มันมีการลุกขึ้นสู้ขึ้นมา เกิดจากการที่รามตีนตาย
ครับ
อ้าวถ้าไม่บอกว่ารามตีนเป็นใครแล้วก็ลาฟายัตเข้ามาแล้วลาฟายัตเป็นใครทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
ถ้าไม่บอกที่มาที่ไปของคนสองคนนี้เนี่ย คนอ่านก็ไม่เข้าใจค่ะว่าว่าอยู่ดีมันจะมาลุกขึ้นสู้ทำไม
อืม
มีปัญหาอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะต้องให้เชิงอรรถตรงนี้ค่ะ
ครับ
หรือว่าใน สงครามสันติภาพเนี่ย
ครับ
การที่มีการรบกัน
ครับ
นะ ระหว่างสามจักรพรรดิทางออสเตรีย อังกฤษรัสเซีย
ครับ
ถ้าเราไม่ให้เชิงอรรถในแง่ที่ว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งในรัสเซียใคร
อืม
นโปเลียนเป็นใคร มันไม่รู้ที่มาที่ไปนี่มันจะไม่สามารถเข้าใจ
ครับ
การในท้องเรื่อง
ครับ
มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเชิงอรรถเยอะยิ่งงานคลาสสิกเก่าๆยิ่งต้องเยอะ
อืม จริงครับ
มาก
ครับ
ส่วนงานสมัยใหม่ก็จะต้องมีเชิงอรรถในแง่ของ <coughs> technical term แล้วเราแปลเรื่องการแพทย์เนี่ย แล้วเราไม่บอกว่า ไอ้สโตรกมันอะไรยังไง <laughs> เขาอ่านก็งง
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็คนอ่านก็จะต้องไปเดาเอาเองอะนะครับแล้วเดาถูกเดาผิดก็จะมาว่าเราไม่ได้แต่ถ้าเราให้คำอธิบายไปเสียแต่ต้นเนี่ยเขาก็จะไปถูกทางอะนะครับ
ใช่จะได้เข้าใจบางคนอาจจะบอกว่ามันลุ่มล่ามรุนแรงทำให้เสียอรรถรสแต่โดยส่วนตัวคิดว่าอรรถรสที่เสียไปตรงนั้นกับอรรถรสที่อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง
ครับ
เสียตรงนั้นไปบ้างจะดีกว่า
ใช่ครับ
ก็อาจจะกลับมาอ่านย้อนหลัง อ่านซ้ำอีกครั้งหลังจากที่เขาเข้าใจแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจมากขึ้น
อีกเหมือนกันครับคุณผู้ฟังครับก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการเนี่ยผมก็คุยกับอาจารย์เรื่องนี้แหละครับว่าคือบางคนเนี่ยก็ว่าอย่างที่อาจารย์วิภาดาว่าจริงๆว่า เชิงอรรถเนี่ยมันเยอะไปไหมมันรุ่มร่ามรุงรังไปไหมแล้วก็อาจารย์วิภาดาก็บอกว่ามันอาจจะมีบางคนที่เขามองว่านักแปลเนี่ยอวดรู้แต่ผมว่าการอวดรู้กับการปรารถนาดีหรือว่าต้องการที่จะขยายความให้คนอ่านอ่านเข้าใจที่สุดเนี่ยมันต่างกันตรงนี้ผมไม่ต้องขยายความมากเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจดีนะครับแล้วก็ผมมีประสบการณ์โดยตรงเลยครับอาจารย์ครับอ่านงานนอตเทอร์ดามเดอปารีนะฮะที่เป็นมหาวิหารนอตเทอร์ดามเนี่ย เราไม่เคยไปหรอกครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือจินตนาการก็ได้ดูภาพใน Google ก็ได้แต่ตอนนี้โดนไฟไหม้ไปหมดแล้วเนี่ยลองคิดว่าอีกสัก100 ปีหรือ200 ปีข้างหน้าเนี่ยคนที่มาอ่านนอตเทอร์ดามโดยที่ไม่มีภาพประกอบก็ดีไม่มีเชิงอรรถก็ดีเนี่ยจะเข้าใจยากมากเลยครับอาจารย์
ใช่ค่ะไม่เข้าใจเลยว่าเอ๊ะแล้วมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันคืออะไร
แม้แต่ตัวกากอยคือถ้าเราไม่มีภาพเนี่ยแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยการวาดภาพประกอบในหนังสือก็ไม่มากนะฮะอาจจะด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยจะใส่ภาพเข้าไปเยอะๆบางทีมันก็เหมือนต้นทุนของหนังสือด้วยนะครับก็ยิ่งทำให้นักอ่านก็คงจะต้องใช้จินตนาการเยอะหน่อยนะอาจารย์
อ่า อ่า ใช่ค่ะถ้ามันไม่มีภาพให้เห็นบางทีมันก็ยาก
เนี่ย ครับ
คือแม้แต่การแปลเองเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ Google ช่วยได้เยอะเพราะว่าบางครั้งแปลอะไรแล้วเรานึกภาพไม่ออกเนี่ยมันบรรยายไม่ถูก
ครับ
แล้วก็ไปค้น Google ไปดูภาพอ๋อภาพนี้เราก็เข้าใจละ
ใช่ๆ อืม
สามารถที่จะถ่ายทอดไอ้ภาษาคำพูดออกมาได้
ครับ
เพราะเราเห็นภาพแล้วเราก็เข้าใจตัวหนังสือได้มากขึ้นก็ถ่ายทอดได้มากขึ้น
อืม ครับ
คือนักแปลยุคนี้นี่
อา
ได้เปรียบกว่านักแปลยุคก่อนเยอะมากเพราะว่า
ครับ
Google ช่วยได้มากจริงๆค่ะในแง่ของการให้ภาพให้ข้อมูล เพราะฉะนั้นถ้าไม่ค้นไม่ทำการบ้านให้ผู้อ่านบ้างเนี่ย โดยส่วนตัวถือว่าเราก็ผิดต่อทั้งผู้เขียนและผู้อ่าน
ครับ ใช่ครับ
เราผิดอ่ะ
ในฐานะคนกลางนะฮะอาจารย์ที่เป็นเหมือนสะพานที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมชอบมากเลยแล้วก็อย่างที่ผมนำเรียนอาจารย์ไปครับว่าในหลายๆประเทศเนี่ยฮะโดยเฉพาะทางตะวันออกบ้านเราเนี่ยเกาหลีจีนญี่ปุ่นหรือว่าอีกหลายๆประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเขามีการแปลตำรับตำราหรือวรรณกรรมออกมาเป็นภาษาของเขาทำให้คนในประเทศของเขาเนี่ยได้อ่านงานต่างๆมากขึ้นนักศึกษามหาวิทยาลัยได้อ่านตำรับตำราที่เป็น
ใช่ค่ะ
textbook ที่ใช้ในการสอนในมหาวิทยาลัยทางโลกตะวันตกเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ครับว่าในแง่หนึ่งเนี่ยเราเห็นข้อแตกต่างตรงนี้ชัดเจนมากบ้านเราอาจจะมีเรื่อง การแปลน้อยไปหน่อยนะอาจารย์มองยังไงครับทั้งในแง่ของตำราที่เป็น textbook แล้วก็ พวกวรรณกรรมด้วยครับ
ว่าเรานี่น้อยไปมากนะคะไม่ใช่น้อยไปหน่อย
ครับผม
<laughs> ถ้าสมมติอย่างเทียบกับจีนนะคะเอา
ครับครับ
อย่างจีน
ครับ
ในแง่ของวรรณกรรม โลกเนี่ย
ครับ
มีแปลครบเลย
ครับ
ไม่ว่าจะของภาษาไหนชาติไหนมีครบมากเขาก็ขายกันราคาหนังสือราคาถูกมากถูกจนเราอิจฉาตาร้อนเผาๆเพราะเขาส่งเสริมการอ่านมากเลยค่ะแล้วก็ต้องการให้กับคนในประเทศของเขาเนี่ย
ครับ
ได้รู้จักวรรณกรรมของโลกสีจิ้นผิงเองเคยให้สัมภาษณ์
ครับ
เขามีตู้หนังสือนี่เยอะมากแล้วก็อ่านวรรณกรรมตะวันตกนี่ เกือบทั้งหมดเหมือนกันแต่อ่านในภาษาจีน
ครับผม ครับ
เพราะว่าภาษาจีนมันมีให้อ่านเยอะและการที่ผู้นำมีความคิด มีความรู้ มีความลึก อยากจะบอกว่ามีความลึกในทางจิตวิญญาณก็มาจากหนังสือที่เขาอ่านและนี่ช่วยเขาในเรื่องของการมองการบริหารอันนี้สำคัญมาก
ครับ ครับ ครับ
นี่คือจีนแล้วก็ญี่ปุ่นตอนนั้นแปลเรื่องเรียวมะเรียวมะคือเป็นคนที่เปิดประเทศ
ครับ
ให้กับ ตะวันตก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่พยายามทำให้มีการแปล สมัยนั้นเขาแปลจากภาษาดัชเพราะว่าดัชเข้ามาก่อนแปลตั้งแต่การต่อเรือแปลตั้งแต่การเดินเรือแปลในการแพทย์ทุกอย่างเลยญี่ปุ่นแปลตั้งแต่ยุคนั้น
อืม ครับ
แปลตั้งภาษาญี่ปุ่น
ครับ
ฮอลันดาแล้วตอนหลังมาเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็แปลไว้เยอะมากญี่ปุ่นนี่แปลเทคเยอะมากเลยนะแล้วก็มีนโยบายอย่างนั้นเลย
อืม อืม
เกาหลีหลังๆก็มีการแปลเยอะ
ครับ
แต่เทียบกับจีนญี่ปุ่นแล้วสองชาตินี้ที่สุดแล้วคนของคนสองชาติเนี่ย
ใช่
คือคนเขามีคุณภาพคงต้องพูดอย่างนี้
ครับผม
เพราะว่าส่งเสริมการอ่านแล้วก็ทางการก็ส่งเสริมการอ่านส่งเสริมการพิมพ์หนังสือออกมาเยอะๆในราคาถูก
ครับ
ถูกมากหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่น หนังสือบ้านเราแพงมาก
จริงครับอาจารย์ครับข้อนี้เห็นด้วย100%เลยครับ
เพราะว่ามันก็คือเพราะทางการไม่ส่งเสริมการพิมพ์หนังสือไม่ทำให้หมึกกระดาษราคาถูก
ครับ อาใช่ครับ
คือเอกชนมันก็ทำได้ยากพอหนังสือแพงคนก็อ่านได้น้อยผู้ปกครองพอลูกจะซื้อหนังสือวรรณกรรมที่ไม่ใช่หนังสือเรียนพ่อแม่บอก
ครับ ครับ
เอาหนังสือเรียนไปก่อนอ่านไปพวกนี้เสียเวลาแล้วก็รู้สึกมันเสียเวลาไม่ทำให้เกรดดีขึ้นหรือว่า
ใช่ ครับ
ไม่ คือส่วนหนึ่งก็คือ รายได้ที่เขาอาจจะมีไม่พอจะซื้อหนังสือพวกนี้
อา ใช่ครับ
เพราะหนังสือมันแพง
ใช่
ก็ในแง่ของเศรษฐกิจ แต่ว่าทางการไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วการที่พัฒนาประเทศหรืออย่างอินเดียก็เหมือนกันนะฮะ
ครับ
อินเดียเนี่ยส่งเสริมการศึกษาส่งเสริมการอ่านสูงมาก
ครับ ครับ
เราจะเห็นว่าประเทศที่พัฒนาไปในช่วงหลังๆเนี่ย มันมาจากการอ่านเป็นพื้นฐานของชาติทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
แล้วก็การแปลเพราะว่า มันไม่ใช่แค่วัฒนธรรมในประเทศตัวเองแต่ว่าวัฒนธรรมโลก
ครับ
อย่างนี้โลกมันไปถึงไหนๆแล้ววัฒนธรรมโลกวรรณกรรมตะวันตกตั้งแต่มีพื้นฐานมาเป็นพันๆปีเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยเสริม ความลึกความแน่นของคุณภาพคนในประเทศได้เยอะมากเลย
อืม
น่าเสียดายประเทศเรา
น่าเสียดายครับเราก็หวังว่าจะมีผลงานดีๆออกมาให้โดยเฉพาะงานที่เป็นวรรณกรรมอมตะระดับโลกออกมา
น้อยไปหน่อย
ไม่ใช่แค่ประดับตู้หนังสือนะฮะแต่เป็นการประดับสติปัญญาด้วยผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับตรงนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ครับว่าทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์ยังแปลงานอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ แปลอยู่ค่ะก็แปลอยู่เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ใช่วรรณกรรมคลาสสิกหรือวรรณกรรมวรรณกรรมแล้วเพราะว่าตอนนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะ
อืม ครับผม ครับ
ใช่ไหมแล้วคนในยุคนี้เนี่ยปัญหาเยอะมากปัญหาทางจิตใจปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการดำรงชีวิต
ครับ อืม
สำนักพิมพ์ก็จะมี งานที่เป็นร่วมสมัย
ครับ
เข้ามาเยอะขึ้นว่าจะช่วยให้คน ฝ่าชีวิตไปได้ยังไง คืออยู่ได้ยังไงกับชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงมากมายก่ายกองเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากขนาดนี้
อืม ครับ ครับ ใช่ๆ
บางครั้งวรรณกรรมอาจจะไม่ได้สามารถที่จะ ช่วยเขาได้มากแล้วเพราะมันคนละยุคคนละสมัย
ครับ
วรรณกรรมคลาสสิกอาจจะเหมาะกับคนที่ตัวเองได้ผ่านชีวิตไปแล้วแล้วก็จะเสพรสทางวรรณกรรม
อืม
แต่ว่าคนรุ่นใหม่คนที่ทำงานเนี่ยเขาต้องการสิ่งที่ช่วยเขาคิด
ครับ
ว่าเขาจะผ่านวันนี้ไปได้ยังไงผ่านชีวิตนี้ไปยังไงพรุ่งนี้ยังไง
ใช่ อืม
ตอนหลังก็เลยค่อนไปทางเรียบแปลงานยุคใหม่สมัยใหม่มันจะทันสมัยมากขึ้น
อืม ครับผม สำหรับท่านผู้ฟังที่ ฟังอาจารย์วิภาดาแล้วเนี่ยผมว่าท่านมองเห็นแล้วล่ะว่าไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมคลาสสิกหรือวรรณกรรมอื่นๆก็ตามรวมถึงหนังสือที่ให้คำตอบเรียกว่าให้คำตอบกับชีวิตก็แล้วกันนะฮะจะตอบมากตอบน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเป็นหนังสือกลุ่มที่ให้คำตอบกับชีวิตว่าเราจะเดินไปทางไหนเราจะจัดการอารมณ์เราจะจัดการอะไรของเรายังไงเนี่ยผมว่าหนังสือเหล่านี้ยังจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตไม่ใช่แค่
ค่ะ ค่ะ
how to นะฮะอาจารย์มันเป็นมากกว่านั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ how to อะไม่ใช่
ครับ
how to
ครับ
เพราะว่า how to มันจะเป็นเทคนิค
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่า งานส่วนที่ทำมันไม่ใช่เทคนิคแต่เป็นงานที่ลงไปในทางจิตวิญญาณ
อาใช่ครับ
ใช่ไหมลงไปในทางจิตวิญญาณลงไปในทางจิตใจลงไปในทางการค้นหาตัวเอง
ใช่ จริงครับ
ยุคนี้ต้องค้นหาตัวเองแล้วก็เราจะไปทางไหน
ฮะ
จะอยู่ยังไงกับโลกที่มันหมุนอยู่รอบตัวเนี่ย ใช่ไหมแต่ละคนมันต้องคิด
<chuckles> ใช่ครับ
มันหมุนติ้วเลยแล้ว
อา
เวียนหัวไปทางไหนวะอะไรทำนองนี้ค่ะ
<chuckles> ใช่ครับตามอารมณ์ของตัวเองให้ทันด้วยนะครับเพราะบางคนเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นชัดเลยครับอาจารย์ว่าบางคนเนี่ยคือไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรพอไอ้ตัวนี้ดังทีก็ไปตามเขาทีแห่ตามกันไปอย่างเงี้ยนะครับดีเลยครับอาจารย์ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้
ค่ะใช่
ผู้อ่านได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็จะทำให้ ช่วยเขาในระยะยาวด้วยนะครับตรงนี้ครับ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับอาจารย์ครับผมอยากจะขอท่านอาจารย์ช่วยให้ข้อคิดกับนักอ่านนักเขียนนักแปลคือทั้ง3นักเนี่ยแยกกันไม่ได้ครับขออนุญาตอาจารย์ฝากข้อคิดเอาไว้ตรงนี้ครับ
นักเขียนนักอ่านนักแปล
ครับ
คือตัวเองโตมากับการอ่าน
ครับ
แล้วรู้สึกตัวนี้เป็นคุณประโยชน์อย่างสูง
ครับ
อ่านอะไรก็ได้อ่านไปเถอะใช่ไหมก็อยากจะฝาก คนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นนี้หรือคนรุ่นไหนก็ได้แล้วแต่ คืออ่านเยอะๆแล้วก็เราก็จะเลือกสิ่งที่เราจะอ่านว่าเราจะไปทางไหนได้
ครับ
คือถ้าอ่านเยอะ แล้วเนี่ย มันมีข้อมูล มันเหมือนกับมีข้อมูลอยู่ในใจเรา
ครับ
ให้เราคัดได้อะ
ครับ
ถ้าอ่านเยอะนะคะถ้าอ่านน้อยเราก็จะเชื่อง่าย
ใช่
นะคือเหมือนอย่างใน สมัยนี้สื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดีย
ครับ
มันคนมันแห่กันไปกันเยอะเลยใครพูดถึงอะไรนิดหน่อยก็แห่กันออกความเห็นโดยที่บางครั้งตัวเองไม่รู้อะไรเลยเพราะว่า ในส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยมัน เขาใช้คำว่าแห้งแล้ง
ครับ
คือเขาขาด เขาพร่องพอเขาพร่องข้างในเขาแห้งแล้งข้างในเนี่ย
อืม
พอเห็นใครพูดอะไรไปทีก็รู้สึกว่า ก็แห่ตามเข้าไปแล้วที่ว่าดีโดยที่ขาดวิจารณญาณของตัวเอง
ครับ
ไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะพิจารณาว่า ไอ้ที่เขาว่าคนนี้อย่างนี้เนี่ยมันถูกไหม
อืม
หรือว่าจะหยุดคิดสักหน่อยไปหาข้อมูลสักหน่อยว่าไอ้คนนี้คนนี้ถูกว่าเนี่ยมันจริงไหม
ครับ
พอใครถูกด่าก็ไปแล้วช่วยกันด่าช่วยกันตลกมันสะท้อนโดยส่วนตัวนะฮะคิดว่ามันสะท้อนมาจากการที่สังคมเราขาดการอ่านเป็นพื้นฐาน
ครับ ครับผม
ทำให้คนขาด ความนิ่ง ความหนักแน่นคือทุกนักนะฮะต้องอ่านเยอะๆไม่ว่าจะนักไหน
ครับ ครับ
อ่านเยอะๆแล้วก็ เก็บ ข้อมูลที่มันมีส่วนดีๆไว้ให้กับตัวเองสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
ให้เรามี บ่อน้ำในใจ
ครับ
ที่มีน้ำใสๆให้เราได้ดื่มแล้วเราก็จะสามารถมองชีวิตได้มีความสุขมากขึ้น
อืม
คิดว่าอย่างนี้ค่ะ
ครับอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลยครับเป็นข้อคิดที่ดีมากๆนะฮะสำหรับทั้ง3นักรวมไปถึงนักอื่นๆด้วยนะครับแล้วโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราแล้วก็หวังว่าต่อไปเราจะได้มีโอกาส ขอความเห็นจากอาจารย์อีกนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็ต้องลาอาจารย์และท่านผู้ฟังไปแต่เท่านี้ก่อนครับท่านอาจารย์
ค่ะ
รักษาสุขภาพนะครับขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerassocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ